สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Zaap gossip Night Live ครับกับ โนอาเฮฮา ดอท คอม ครับ คุณผู้ชมครับ รายการ Zaap gossip Night Live นะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟข่าวบันเทิงทุกวันให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนใครเลยครับ วันนี้ครับเรามีข่าวบันเทิงมากมายและรวมถึงคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากรู้ข่าวบันเทิงก่อนใครนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ทางแฟนเพจของทางรายการของเรานะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แซบกอสซิป แต่ว่าวันนี้มีข่าวอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
สาวตาคมพิงกี้สาวิกาโชว์สเต็ปแดนซ์สไตล์ภารตะสุดเซ็กซี่ ในงานเปิดตัวหนังแอคชั่น thriller ฟอร์มยักษ์ของบอลิวูด Dhoom Three มหกรรมล่าคนเหนือเมฆซึ่งทำเอาเจ้าตัวตื่นเต้นสุดๆนะคะ เพราะเป้าหมายในปีหน้าของเธอก็คือจะต้องไปโลดแล่นในอุตสาหกรรมหนังบอลิวูดซึ่งมีแหล่งผลิตอยู่ที่เมืองมุมไบและถือเป็นอุตสาหกรรมหนังที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียให้ได้ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยไปแสดงฝีมือในหนังของตอลิวูดและกอลิวูดซึ่งมีแหล่งผลิตอยู่ทางตอนใต้ของอินเดียมาแล้วสองเรื่องค่ะ
ถามว่าในอนาคตเนี่ยมีภาพยนตร์ต่อไปไหมมันมี ติดต่อเข้ามาแต่ว่า ก็เป็นเรื่องที่อยู่ที่ตัวเราอะค่ะว่าเราจะ ไปเล่นเราต้องเลือกบทแล้วต่อไปคือสองเรื่องเราได้ผ่านการฝึกฝนมาแล้วอะค่ะอย่างต่อไปก็ต้องเป็นบอลิวูดที่ที่จะเป็นเป็นเรื่องที่อย่างภาษาก็จะแตกแตกต่างกันเนี่ยค่ะกี้คิดว่ากี้มองตรงนี้เป็นเรื่องท้าทายมากกว่ากี้ไม่อยาก กี้ไม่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 ต้องการมีชื่อเสียงอะไรแบบว่าโอ้โหต้องดังแต่อันนั้นถือว่าเป็นโบนัส
ส่วนเรื่องหัวใจนะคะ สาวพิงกี้คอนเฟิร์มว่ายังโสดสนิทเหมือนเดิม และไม่คิดมองหาใครมาเป็นเพื่อนแก้เหงาเล่นๆ เพราะตอนนี้อายุก็ใกล้เลขสามแล้ว จึงเริ่มคิดถึงการสร้างครอบครัวอย่างจริงจังค่ะ
อยากแต่งงานเลย <laughs> คือไม่อยากมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็แบบเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนคือแบบว่าอยากเจอคนที่ใช่เพราะว่าอายุเราก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะต้องจริงจังค่ะเพราะว่ามันมันหมดเวลาที่เราจะ สนุกกับความรักแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราคิดว่าเรายังสิบแปดอยู่หรอหรือยี่สิบมันก็ไม่ใช่ป่ะมันก็ เลยรู้สึกว่าอืมเราจะเจอใครสักคนก็อยากจะเจอคนที่ใช่อ่ะเพราะว่าผู้หญิงก็เวลารักใครก็รักจริงอะเนาะเราก็อยากจะแบบอยู่กับคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ
เรื่องรักนะพักไว้ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้พิงกี้บอกว่าแค่ทุ่มเวลาให้กับงานละครและอีเวนต์ในบ้านเราเกือบเจ็ดวันต่อสัปดาห์ สมองก็เลยไม่ว่างที่จะมาคิดหาคนตามใจค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าแซบ Gossip Night Live ของเรานะครับโอ้โหเป็นบรรยากาศแต่ละข่าวเนี่ยพร้อมจะเสิร์ฟให้คุณผู้ชมทุกวันเลยนะครับพบกับรายการแซบ Gossip ได้นะครับทุกวันนะครับทาง Night Live ของเราเองนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการมีส่วนร่วมในรายการหรือต้องการดูรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้ามาดูได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แซบกอสซิป และรวมถึง เอส เอ็ม เอส ของทางรายการได้นะครับพบกับโนอาและก็รายการแซบ Gossip ได้ทางช่องเคเบิลแห่งนี้ครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการแซบกอสซิบโดย กันตะวันสปา ปั๊มน้ำมันแก๊สโซลีนสยามสแควร์จีนส์ รายการ Shopping at Market Plus และรายการฮาวิระทราเวล